Say hi ครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Sacrifice Sanctuary ใช่ไหมกูอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือเกมอะไรนะ แต่ว่าผมเห็นว่ามันโชว์อยู่ที่หน้าแรกในเกมของผมนะ ผมก็เลยเฮ้ยมันน่าสนใจเหมือนจะเป็น minigames หรือว่าแบบเออจะต้องแบบมาสู้กันอะไรงี้หรือเปล่าฮะ มาลองดูเลยมันเล่นยังไงวะเนี่ย สามสองหนึ่ง เอาโอเคไปเรียบร้อย กลายเป็นดวงวิญญาณฮะ ทุกคนตายครับ <laughs> ไม่ใช่นะ ไปไหนครับเนี่ย อ่ะ โอเคมาแล้ว Royalty Challenge จะแย่งแย่งชิงกันเป็นแบบ ราชาอะไรงี้เหรอ การ Challenge จะเริ่มต้นภายในสิบวินาทีนะ โอเค มีบ้านใครบ้านมันด้วยเว้ย Crystal Run คืออะไรฮะ อะไรเนี่ย ให้แตะสีเหรอ คือสีอะไรก็ได้ถูกไหม โหสีม่วงเนี่ยกัน มันดูง่ายดี โอเค หรือว่ายังไงวะ หรือว่ามันต้องแตะแตะแตะทุกสีวะ ไม่รู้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 
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้า มันบอกพิงนี่วะ <laughs> เดี๋ยว มันมีเขียนคำว่าพิงอยู่ข้างบนหัว เอาใหม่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 
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
เอ๋ อยู่ดีๆทุกคนก็มานั่งครับ ยินดีต้อนรับสู่การชำระล้างเหรอ Satisfy ใช่ไหมพิธีกรรมอะไรสักอย่างหรือเปล่า อืมไอคนนี้คือคนที่ชนะไอ minigames ครั้งที่แล้วครับ เขาจะเลือกคน เลือกคนสองคนหรือเปล่านี่ไงหนึ่งคนแล้วตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อเราจะได้รับหนึ่งหนึ่งกะโหลกนะ ถ้าหากว่าคนที่เราเลือกนั้นรอดชีวิต ระหว่างชา ฮิโกเอสมิลเจ็ดสี่กับ อาซัสซิก ผมเอาไอหัวเทียนไข่ครับ ไปเลยลุยลุยลุยอุ้ยวิ่งแข่งหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เฮ้ย let's go let's go dude เอ้ยใจเย็น <laughs> โอ้โหเอาหน่อยเว้ยเพื่อนเอาหน่อยเว้ยโอ้โหแทงไปหมดตัวนะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพวก อย่าทำให้ผิดหวัง แม่งแต่งตัวกับผีกองกอย <laughs> ยาวไปหนุ่มยาวไป อันดับสองไล่มาติดๆฮะ ลุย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  เฮ้ย มันเบียดมาแล้วพระเจ้า โอ้ยไอเทียนไขเร็วๆโอ้ เฮ้ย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 มึงเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> ตายห่าครับ
A few moments later.
อืมอันนี้ถ้าให้เดาน่าจะกระโดดกระโดดนะ
Okay.
โอเคโอเคไอ้ขวานนี่มันจะหมุนกูต้องอ่านอ่านให้ชัดเจนฮะ อย่าเป็นเหมือนเมื่อกี้ โอเคไม่มีอะไรนี่ โอ้ยเกือบโดนอยู่นะทำเป็นเล่นไปฮะ เฮ้ยโหไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวอยู่ปิ่มๆหน่อยเราจะได้กระโดดไปไปข้างหน้าโอเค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  กูไม่มีทางพลาดเว้ย กูจะเป็นราชาของที่นี่ เมื่อกี้มันน่าขายหน้ามามากพอแล้วนางเบคอนคนนั้น ยอมแพ้ไปซะเดี๋ยวนี้ ก่อนที่แก จะถูกกำจัดเออโอเคดีมาก นี่มงลงครับผมมงลงครับนี่วิ่งไปโชว์ตัว นี่วิ่งผ่านทุกห้องเลยวิ่งผ่านทุกห้องเลย โชว์ตัวครับนี่ฮะราชาคนใหม่จำเอาไว้จำเอาไว้ไอ้หนู <laughs> พวกแกทุกคนไม่รอดแน่เจเบบี้ และ วีนัสซิสปี้อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ลงไปซะไอ้หนู <laughs> ถ้าเจ้ารอดเจ้าก็จะได้อยู่ต่อแต่ถ้าไม่ ก็ bye bye ผมขอเลือก J Baby แล้วกัน ลุยเลย J Baby หืม ใช่ไหมอ๋อเกมจับหมู นี่ไงและถ้าไอไอไอ J Baby ถือได้นานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งจะ มีสิทธิชนะมากขึ้นนี่โหเขาล่อไปยี่สิบวิแล้วเนี่ย ยี่สิบวิแล้วนะต้องรีบแย่งครับ ต้องรีบแย่งแล้วไอ้หนุ่ม แม่สาวน้อยตอนนี้นำไปแล้วที่สามสิบวิเฮ้ยจะทำยังไง โอ้โหตอนนี้ทางฝั่งของแม่สาวน้อยล่อไปที่หกสิบนะครับจบเลยฮะ โอ้โหไอ้หนุ่ม เอาละครั้งนี้ผมเอาจริงแล้วผมจะอ่อนข้อให้ไม่ได้แล้วครับอือหืออย่าบอกนะว่าต้องเดินอ่ะ โอ้โหไอเลเซอร์เนี่ยนะ เชี่ย เฮ้ย มันมีช่องจริงเหรอ โอเคได้อยู่ เฮ้ย มันลื่นๆฮะ มันเหมือนมันลื่นๆเนี่ยมันต้องเดินตลอดเวลาครับมันลื่นปลื้ด โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหมันยากนะเว้ยเฮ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 ้ย แม่งไม่ง่ายนะอ้าว โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อือหือชิบหายแล้ว โอ้ย โอเคมันก็คนมันก็ตายกันมาเรื่อยๆนะเฮ้ยผมว่ามัน เชี่ยเดี๋ยวกูหาทางดีๆก่อนหาทางดีๆก่อนฮัลโหล อาจจะพูดไม่เยอะฮะ พูดเยอะไม่ได้ครับ ชิดเคโอ้โห เฮ้ยกูถามจริงเหอะให้เวลามาครึ่งชั่วโมงก็ยากนะเว้ยเนี่ยเหลือหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ย มันจะมีใครชนะวะถามจริงโอ้โหไอคนนั้นมันไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหปล่อยมันชนะไปเถอะครับนะ โอ้โหไม่ไหวเกิน จะเลือกใครก็เอาเลยครับนินจาโปร อืมโปรจริงๆนะ อีลีน่า
Hey!
กับ เลีย ดูจากชื่อแล้วผมคงต้องเลือกอีลีน่าครับ เพราะอะไรวะไม่รู้ <laughs> ไป ลุยฮะจัดการมันเอาแล้วผมตอนนี้ฝ่ายสีแดงกับสีน้ำเงินเข้ามาเจอกันตรงกลางแล้วโหเสร็จไปแล้วครับฝ่ายสีแดงนำไปหนึ่งแต้มนะครับผมนะ ฝ่ายสีน้ำเงินโอ้โหโดนลุกหนักหน้าดูเลยฮะทีเดียว อืมถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วล่ะก็บอกเลยว่าฝีมือห่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนะ ทางฝั่งของอีลีน่าตอนนี้อ้าวโหแล้วโดนเคาน์เตอร์สวนไปได้ครับ ทางฝั่งของเลียตีเสมอคืนขึ้นมาสีน้ำเงินเอาแล้วแล้วจะไหลหรือเปล่าฮะ ตีขึ้นมาเป็นห้าต่อสองแล้วนะตอนนี้อีลีน่าเริ่มจะโดนตอนจนมุมแล้วอือหือยังแก้คืนกลับมาได้ครับอาศัยความเก่าและประสบการณ์ของเธอนะครับ เหลือเวลาอีก ไม่ถึงยี่สิบวิแล้วตอนนี้อีลีน่าฝ่ายสีแดงนำอยู่ที่เจ็ดต่อห้า สิบวินาทีจะทันหรือเปล่าครับ เลียต้องตีเสมอคืนมาแล้วโอ้โหทิ้งห่างไปอีกเป็นแปดผมว่าเกมนี้จบแล้วหรือเปล่าครับ แม่งกูพางกับพักมวยเลย
Five minutes later.
Red light green light อ๋อโอเคโอเคโอเคตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเหลือกันอยู่เพียงห้าท่านเท่านั้น เกมนี้ใครๆก็ต้องเคยเล่นแหละวะ อุ๊ยเหลืองนานอยู่นะ แต่จะไม่พูดเยอะนะโอ้โห เชี่ยเหลืองมันก็ยังเดินได้เหรอ อุ้ย เหลือผมคนเดียว อืม เอาชัวร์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  เอาชัวร์ครับเอาชัวร์ครับ ถ้าถ้าเหลืองมันขึ้นปุ๊บผมหยุดหยุดโอ้ยหยุดทันทีหยุดทันทีไม่ต่อไม่ต่อกูเอาชัวร์ หยุด โอเค โอ้ย ที่เหลือแม่งไปกันหมดเลยครับ อึ๊บ หยุด ไอ้พวกนี้มันชอบเดินจังหวะเหลืองไง บอกแล้วมันเล่นเสี่ยงเกิน เอ้ย อย่าโลภมากไอ้พวกนี้ กูไม่หันหลังกลับแล้วเว้ย อึ๊บ หยุดก่อน ไม่โลภ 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 สติ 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 โอเคชนะ มงลงแล้วครับ มงลงแล้วครับ วิ่งโชว์ตัวฮะ วิ่งโชว์ตัว ขอดูหน่อยสิ มีใครบ้าง อืม จากที่ผมดูแล้ว แน่นอนผมต้องเลือกน้องอีลีน่าแน่นอน เรื่องการต่อสู้เราไว้ใจเธอได้ ส่วนอีกคนนึงน่ะเหรอ อีกคนนึง เอ้า กูยังไม่ทันเลือกเลย <laughs> มันสุ่มให้แล้วครับ อ่ะ ผมเอาน้องอีลีน่าคนเดิม ไปสาวๆตีกันฮะ เกมอะไรครับเนี่ย อ๋อ โอเค เหยียบแผ่นๆนี้ใช่ไหม ถ้าใครตกก่อนก็น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ เอาแล้ว เอ้ย เดินเข้ามาประชันครับ อีลีน่าบุกหนักจริงๆฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เธอ หือ เขาเรียกว่าเก็บขอบนะ เก็บขอบไปเรื่อยๆ เอาว่ะ เฮ้ย ผมว่าอีลีน่าได้ลุ้นว่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพื้นที่ของเธอนั้นเหลือเยอะกว่านะครับนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งสีม่วงนั้น เฮ้ย ถ้าดูแล้วเหลือเนื้อที่น้อยกว่านะเนี่ย วินแน่นอน ถ้าไม่ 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 ถ้าไม่พลาด โอ้อย่า อย่าปืด อย่าปืด <laughs> อย่าปืด อย่าปืดลูกเอ้ย โอเค ชนะ สวย โกดายูออ <laughs> ก่อนเธอจะถูกสังเวย เธอก็อวยพรพวกเราทุกคนนะครับนะ เกมนี้อีกแล้ว เอ้า แล้วผมไม่ต้องเล่นเหรอ เฮ้ย อ๋อ เหมือนว่าถ้าสมมุติว่าเราชนะเราก็จะไม่ต้องเล่นถูกไหม เหมือนมันกัน กันการเป็นคิงซ้ำกันถูกไหม อ่า โอเค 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 เอ้า ไอ Among Us ชนะเหรอ ชนะแบบงงๆครับ ไอ Among Us ต้องเลือกแล้วสองคน แล้วคนแม่งเหลือกันไม่กี่คนละ เอ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ มันเหลือคนแค่สามคนเหรอ ชิบหาย กูต้องเจอกับน้องอีลีน่าเหรอ โอ้ my god เชียแล้วไง โอเค ด่านอะไรครับเนี่ย เกฟยาด อ่า จะมีอะไรเนี่ย navigation เหรอ มีที่นำทางเพื่อที่จะพาให้เราแบบว่าเลือกทางที่ถูกต้อง อ๋อ แล้วก็เริ่มต้นเราจะต้องกดปุ่ม โอเค ปุ่มตรงนี้ เพื่อที่จะดูทางที่ถูกต้องแล้วก็จำให้ได้ โอเค แล้วก็ใครที่ถึงที่สุดท้ายก่อนก็ชนะ น้องอีลีน่าอย่านะ แต่ว่ากูคลิกดูยังไงวะเนี่ย ไหนวะ โอเค ขวา เอ้ยซ้าย ซ้าย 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 เฮ้ย อ๊บเชี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> เอิ่ม โอ้ my god แม่งโคตรยากเลยนะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ซ้ายเปล่าวะ แต่เนี้ย อันนี้ไม่ซ้าย อันนี้มาตรงนี้ ถูกไหม และอันเนี้ยกลับไปซ้าย ชิบหายแล้วตรงนี้เลยกูจะบ้าตาย กูฉีกเลยขอฉีก ถูกเหอะ ยังไงวะ เชี่ย อีลีน่าตามมา เอ้ย กูลืมจริงอะ เฮ้ย Oh my god ขออนุญาตดูอีกรอบครับ โอเค อัน อัน อันแรกเนี่ยเคลียร์แล้ว
Okay.
อันแรกเคลียร์ อ่ะ อัน อัน อันนี้ก็เคลียร์ เหลือแต่อันนี้แหละ โอเค ขวา ขวาสุดเลยเหรอ โอเค ขวาสุดและขวาไม่สุด โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว กลับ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  เดิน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  อันนี้ ขวา อืม ขวาสุด ขวาสุด ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวแม่งสับสน เดี๋ยวปากกับหัวแม่งตีกัน ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้ขวาไม่สุด ใช่ไหม กูไม่ตาย อย่านะครับ อย่านะครับ อีลีน่าเสียใจด้วยนะ จี จี <laughs> ทีนี้ก็เหลือแค่แกกับฉันแล้วสินะ Among Us <laughs> คิดเลยว่าแกจะรอดไปได้นะฮะ เซอร์ดูค <laughs>
นี่คุยกับใครเนี่ย
โอเค เป็นการลงไปชั้นใต้ดินเลย คือลงไปเลยฮะ ไม่ต้องมี minigames ก่อนหน้าถูกละ เพราะว่ามันเหลือกันแค่สองคน มาเลย มาเลย กูวอร์มมือรอ กูวอร์มมือรอ ด่านอะไร ด่านอะไร โอ้ย ปลากัว ลาวาเล็ก ปลากัวมาเลย มาเลย ไอ้หนุ่ม Let's go dude โอ้โห มีเวลาให้แปดนาทีเหรอ มันจะยาวเลยขนาดนั้นวะ โอ้ย ไม่เป็นไร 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 Oh my god โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราเราใจเย็นๆครับเราไม่รีบกลัวชัวร์เว้ย มึงอยากนำมึงนำแต่มันไม่นำแล้วมันไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหมันอยู่นู่นเว้ยกูไปแล้วกูไม่รอแล้วเว้ย หืมไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคอย่างนี้อย่างนี้โอเคได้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 อยู่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เซียน obby เว้ย ของงี้ให้เด็กเล่นเว้ย มีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมวะ โอเคโอเคโอเคถอดใจไปได้เลยนะไอ้หนุ่มเพราะฉันไม่มีทางพลาด ฮึบ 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 มันไปไหนแล้ววะน่ะมันยังอยู่ไหมน่ะโอเคมันยังเล่นอยู่นะ โอ้ยมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว ให้ตายเซมันก็มาไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเกือบ อ้าวโห no เชี่ยกูมาพลาดอะไรง่ายๆอย่างนี้เหรอถามจริง <laughs> What <laughs>